อันนี้เขาเอิ้นต้นหยังแต่ว่า
จักเห็นดอกงามเลยต้นอย่างไง
ต้น คาถาบ่ผิดก็คือต้นนี่ต้นสาระ
อ๋อ
นี่ต้นสาระ
ปั้นทำไมได้วะมึงน่ะ
แท้แล้ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ได้มาเที่ยววัดอีกแล้วครับ ผมจะพาไปเบิ่งพระอุโบสถเก่าของวัดหนองควง วัดหนองควงตั้งอยู่ตำบลต้นมะพร้าว อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี พระอุโบสถหลังนี้สร้างสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นพระอุโบสถเก่าแก่ที่มีอายุมาบ่ต่ำกว่า200กว่าปี
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเที่ยววัดอีกแล้วครับ
หลวงพี่ครับ วัดนี้ตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้ครับเนี่ย ไออุโบสถเก่าตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้ครับมีอะไรอ่านอยู่ใช่ไหมครับ
ประวัติน่าจะไม่มีแล้วเพราะว่า มันเราต้อง search YouTube Google เอาเอง
อ๋อครับ
เบิ่งรอบๆก่อนเนาะ
โอ้เขาก็ว่าเก่าเด้ไงเนาะอ๋อ
ก็เก่าอยู่เก่าปานนี่ล่ะ ต้องมาสร้าง หมักหนาเลยหนาเป็น
อืม
ประมาณ50เซน60เซน
โอ้เพิ่นบูรณะใหม่เนาะ
เวลา
มันบูรณะใหม่แล้วมันแม่นว่าเนาะ
เพิ่นก็ต้องบูรณะใหม่อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าบ่บูรณะใหม่มันก็ทรุดโทรมลงเนาะ คือบางส่วนที่
ว่า อันนั้นก็สิเก่าเด้อเนาะ อันนี้ก็สิเก่าอยู่แต่ทางบูรณะได้อันบางอย่างอ๋อจะว่าไล่ยังวะ ใช่ร่าง ปั้นทำไมได้วะมึงน่ะ
แท้แล้ว แต่ว่ายังเป็นใหม่อยู่เห็นบ่ พวกอันนี้ยังเป็นใหม่อยู่ อันนี้เขาเอิ้นต้นหยังแต่ว่า
จักเห็นดอกงามเลยต้นอย่างไง
ต้น คาถาบ่ผิดก็คือต้นนี่ต้นสาระ
อ๋อ
นี่ต้นสาระ นี่ต้นสาระ
ต้นสาระก็มีอยู่ในอันนั้นตัวตำนาน ในอยู่เกี่ยวกับไอ้นั่นตัว
พุทธเจ้า
พุทธประวัติตัว
พุทธประวัติของพระพุทธเจ้า นี่ก็สิเก่าหลายเติบอยู่ก็เบิ่งแต่เจดีย์สิเจดีย์ก็จนว่าผุพังลงมาเบิดแล้วนี่ เนาะ
เข้าไปได้ไงเข้าไปได้ ไหว้พระได้ โอ้โห ข้างในมันก็จะปูกระเบื้องหัวหน้าไม้โอ้โห
สำหรับตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในโบสถ์มหาอุด สำหรับข้างในนี้ก็สิมีพระพุทธรูปปางไสยาสน์ แล้วก็พระพุทธรูป ประธานปางมารวิชัย
โอ้โหพระแต่สมัยไหนเก่าอยู่เนาะ
โบสถ์ เก่าเห็นบ่เพิ่นสิก่อเป็นสี่เหลี่ยม
อืม
ก่อเป็นสี่เหลี่ยมแล้วบ่มีเสาประธานนี่เพิ่นสิเอาคือเอาอันนั้นใส่เลยนี่เห็นบ่พาดเพิ่น
อ๋อ
เห็นบ่เพิ่นใส่คือใส่ค้างพาดไปเลย เพราะว่าเอากำแพงนี่เป็นเสา
บ่มีเสาก่อแห้งเลย
บ่ ก่อกำแพงเป็นเสาเลย
ตู้ยังเก่าสมัยโบราณมันเก็บใบลานเห็นบ่เนี่ย
แม่น ของเก็บไว้ล้านแต่สมัยก่อน
เนี่ยเดี๋ยวผมไหว้พระก่อนนะ อันนี้เพิ่นปั้นเป็นหน้าตายแบบนึงได้ไงเบิ่งสังเกตเบิ่ง
แม่น
เนาะ
แม่นแม่น
นี่เป็นแบบรูปนึงที่สังเกตเบิ่งหน้าพระไหม หน้าพระพุทธรูปไหม
พระพุทธรูปแต่ละสมัยหน้าสิบ่คือกัน พระพักตร์สิบ่คือกัน นี่คือพระพุทธรูป องค์บักใหญ่ที่อยู่ในวัดนี่ บรรยากาศโดยรวม ของวัดว่าของเพิ่น ก็มีความสวยงาม ร่มรื่น พระอุโบสถหลัง ที่เบิ่งเมื่อกี้นี้ ก็มีอายุประมาณ200ปี เพราะว่า พระอุโบสถหลังนี้ สันนิษฐานว่าประมาณ200ปีที่ผ่านมา เพราะว่ามันอยู่ในช่วง อยุธยาตอนปลายกับกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น อยู่ประมาณ200ปี ภาพบรรยากาศโดยรวมครับ อันนี้เป็นพระอุโบสถหลังใหม่เพิ่นของเพิ่นครับ อยู่ข้างๆกัน อยู่ข้างๆกันครับ
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิป ที่มาติดตามเรื่องราวไปนำกัน สำหรับข้อมูลบางสิ่งบางอย่างที่บ่ครบ ก็หวังว่าสิบ่ว่ากันเนาะครับพี่น้อง ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปมีสุขภาพแข็งแรง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ